สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยสิมาแกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องเนาะจ้า แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องมีหยังแหน่ ไปเบิ่งกันเลยจ้า มาเบิ่งกะสิมีพริกเนาะจ้า กระเทียมจ้า หอมจ้า หัวหอมจ้า ตะไคร้จ้า ต้นหอม ใบมะกรูดจ้า แล้วก็มีปลากระป๋องเนาะจ้า แล้วก็วุ้นเส้นจ้า เริ่มแรกก็ไปตำพริกกันเลยจ้า พริก 5 เม็ดนะจ้า ตามด้วยตะไคร้จ้า ตำให้ละเอียดเลยค่ะ พอละเอียดแล้ว ก็ตามด้วยกระเทียมเนาะจ้ะ แล้วก็หัวหอมแขกเนาะจ้ะ ไผมีหอมแดงก็ใส่หอมแดงเด้อจ้า แม่พลอยมีหอมแขกเนาะจ้ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ พอตำพริกละเอียดแล้วก็มาตั้งหม้อกันเลยค่ะ ใส่พริกแกงที่เราตำไว้เนาะจ้า แม่พลอยตำบ่ค่อยละเอียดนะจ้ะ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะจ้ะ ตามด้วยผงชูรสจ้า ตามด้วยน้ำปลาจ้า แล้วก็ใส่ปลากระป๋องไปเลยค่ะ แม่พลอยใส่ปลากระป๋องนี่สองกระป๋องเนาะจ้ะ ยี่ห้อใดก็ได้เนาะจ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ มีแบบใดก็ใส่แบบนั้นล่ะจ้ะ ก็ตามด้วยผงปรุงรสจักหน่อยจ้ะ ซิมเบิ่งแล้ว รสชาติยังจืดๆ อยู่จ้ะ พอหม้อเดือดแล้วก็ใส่วุ้นเส้นจ้า อันนี้แม่พลอยใส่วุ้นเส้นแห้งเนาะจ้ะ แล้วก็มาแช่น้ำ แล้วก็ตัดเส้นเนาะจ้ะ ให้เป็นเส้นสั้นเนาะจ้ะ สิได้กินง่ายๆ เนาะจ้ะ พอวุ้นเส้นเราสุกแล้วจ้ะ ก็ตามด้วยใบมะกรูดจ้า ต้นหอมจ้า ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วจ้า บ่ยากเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆ จ้า